สวัสดีค่ะ My Honey Magical เป็นมากกว่าการดูดวง เป็นเพื่อนคุณ entertainment ให้คุณเราก็กลับมาเจอกันใน Pick a Deck นะคะ กับคอนเทนต์สิ่งที่ยังค้างคาอยู่ในใจเขาคืออะไร ค้างคาหมายถึงคุณกับเขาอาจจะไม่ได้พูดคุยกันแล้ว ห่างหายกันไปอยู่ดีๆก็หายนะคะ หรือยังคุยกันอยู่ แต่ว่ามันมีอะไรติดใจ ติดกลิ่นติดสีหรือแล้วแต่ไพ่จะบอกในที่หนึ่งในที่สองมองไปที่ไพ่ที่ดึงดูดสำหรับผู้ที่เลือกได้นะคะ ใต้คลิปมี time stamp คุณจิ้มได้เลยหนึ่งหรือสองอยากดูดวงส่วนตัวให้มันถูกต้องเหมาะสมเป็นดวงของคุณ แล้วก็คุณตั้งคำถามมาเลยนะ จดใส่หน้ากระดาษ เอ สี่ ค่ะ ไม้ฮันนี่สี่สิบสี่และแปดแปดแปดบางคนเจอหมอหวานหรือพอมาดูจริงๆก็ตื่นเต้นถามไม่ออกให้หมอช่วยถาม ช่วยพูดเหมือนในคลิปมันไม่ได้นะจ๊ะ เออนะเรามีหน้าที่แค่ตอบจ้ะอ่าอ่าแล้วก็อยากเรียนไพ่นะบ้านเขียวไม้ฮันนี่สี่สิบสี่และแปดแปดแปดจากเจอกันในไลฟ์วันนี้น่าจะสักตอนแรกบอกจะมาหมออันจะไปมาศาสตร์แต่ว่าเรามาเราไม่ไปดีกว่าเนาะเหมือนกับติดงานด้วยตั้งแต่กลับมายังไม่ได้อยู่บ้านเลย แล้วก็นวดเยอะไปก็ไม่ดีเธอ ฉันก็ยังรู้สึกว่า <laughs> ควรหยุด <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างไว้ก่อนนะ โอเค ดังนั้นเราก็จะมาไลฟ์กันช่วงสัก สิบเอ็ดโมงเที่ยงถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวทำคลิปเดี๋ยวจะแจ้งล่วงหน้า อ่ะสำหรับผู้ที่เลือกได้แล้วเราไปเล่นกัน ใครที่เลือกยังไม่ได้ก็อยู่ไปก่อนไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่เด็กที่หนึ่งนะคะ กับคอนเทนต์สิ่งที่ยังค้างคาอยู่ในใจเขาก่อนอื่นขออนุญาตครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทวยเทพทุกพระองค์ที่ปกปักรักษาท่าน ขออนุญาตหยิบไพ่แทนคุณ ลัคนาราศีของคุณนะคะ วันปี เออ <coughs> ปีวอกวันอาทิตย์ วันพฤหัสบดี ปีจอ วันเอ่อปีกุล ปีมะเมี่ยนะจ๊ะ ขอดู energy ของคุณ มองมาที่หลังไพ่นี้ ขอไพ่นี้บอกคุณเกี่ยวกับตัวคุณนะคะ สิ่งที่คุณจะพบเจอช่วงนี้มีอะไรเอ่ย Seven Seven of Coin The Wheel of Fortune The Magician Nine of Cup และ Ace of Cup นะคะ ทำไมไพ่จะเป็นอย่างนี้วาน ตีลังกากับหน้ากับหลังอืม เป็นความสับเพร่าของผู้อ่านเอง เราจะไม่อ่าน reverse เนาะ reverse อ่านยังไงอ่านไม่เป็นเหรอหวานเป็นค่ะ ขี้เกียจเข้าใจไหม you know อ่านตรงกันข้ามถ้าดีก็อ่านร้ายถ้าร้ายก็อ่านดีแค่นั้นเอง แล้วทำไมจะต้องทำให้ชีวิตยุ่งยากวุ่นวายหรือว่าทำให้มันแค่กลับกันแล้วคุณไม่เก็บให้เรียบร้อยมันก็กลับหัวดิเออ แล้วคุณจะไปอ่านกลับหัวทำไมชีวิตของคุณมันไม่มาตรฐานปะคุณยืนดีๆอยู่แล้วคุณไปตีลังกาคุณไป handstand handstand คุณอยู่ได้นานไหมทำอะไรที่เป็นธรรมชาติดีกว่าจ้ะเออนะคอหอสอต่อไม้กายสิทธิ์ของข้าวันนี้เหตุไฉนข้าไม่ได้เอามาวันนี้เปลี่ยนมุมนะ อืม เดี๋ยวไปเอาแป๊บนึง เอาวันนี้ฉันอยากใช้ดอก สักดอกดีไหมวันนี้วันพุธนะคะสวัสดีวันพุธ เดินทางกลับมาที่ ตัวเองอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ กินมังสวิรัตินะอืม พรุ่งนี้วันพระ เอ่อ เพิ่มเติมนะวันพฤหัสวันพุธจ้ะแล้วก็เอ็มเพอร์ลัคนาราศีเมษวันอังคาร นิสัยใจคอเหรอ ฉลาด น่ารักสดใสมีเสน่ห์เป็นกันเองเป็นที่รักของพวกพ้องของหัวหน้าของผู้ใหญ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เป็นคนที่อ่อนไหวใจดี ขี้สงสาร ชอบแต่งตัว สิ่งที่เจออยู่ตอนนี้เหรอ Seven of Pentacles เนี่ย เก้าถ้วยและแปดถ้วย คุณมีสตังค์อ่ะคุณมีเงินเก็บนะปีนี้จะมีเงินเก็บภายในสิ้นปีนี้ แล้วก็เป็น ที่รักของคนในครอบครัวแต่ว่าเรื่องความสัมพันธ์เนาะ ดูยังไม่ได้ดั่งใจยังอยากเดิน ถ้ามันไม่ดีอ่ะก็ไม่อยากอยู่ละอยากออก อยากพอจ้ะ ตัวของคุณอ่ะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างอธิบายยากค่อนข้างซับซ้อน ไม่มีสถานะ เอามาดูเขาค่ะนึกถึงหน้าเขา นึกไม่ออกให้ดูรูป ถ้าไม่มีก็ สมมุติ นึกถึงตัวละครไป บางคนบอกโสดอยู่มาสี่สิบปีโสดมาได้ยังไงอยู่มาได้ยังไงคะเราถามเขา หวานอยู่ได้ไหมไม่เคยอยู่ <laughs> วันวันเนี่ยวันละพันเรื่องนึกว่าวันละพันคน <laughs> ฉันดูดวงฉันผ่านคนมาเยอะนะเธอฉันเป็นผู้หญิงที่ผ่านคนมาเยอะเออฉันเป็นหมอดูไง ทุกคนก็มา <laughs> ให้ฉันจับมือ เขารักคุณ สองถ้วยนึกถึงใครอยู่จะแม่ The Empress แม่ทุนหัวทุนหัวของบ้าว เพราะจุนหัว โอเค คุณเหรอ ดูไพ่ดูภาพนะตะกี้เป็นสีมัวๆนี่มันเปลี่ยนไปตามกระดาษจริงๆนะเธอ ฉันก็ไม่รู้จะปรับยังไง ใครมาเล่นกล้องฉันก็ไม่รู้เธอ เออ คนที่คุณนึกถึงนะคะ มีสองถ้วย The Empress เด็กถือเหรียญ The World หกไม้ สามถ้วยมันอย่างมากเกิดดอกกระเดีย มีแต่คนเก่าๆ เหม็นเน่าเหม็นหน้า เหม็นขี้หน้า <laughs> ค่ะอืมเดี๋ยวฉันจะไปเสาะหาคนใหม่ให้เธอเองนะ ไม่ต้องกลัว อยู่กับหวาน ไว้ใจหวานจ้ะเรื่องของชาวบ้านคืองานของเราเออคนคนนี้เป็นแฟนคุณค่ะ สองถ้วยรักคุณนี่ เออ บางท่านอาจจะเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส เป็นเพศทางเลือกคือแบบนี้ หญิงรักหญิงชายรักชายเป็นหนังสายวายละครกำลังฮิต แต่มีความแตกต่างอาจจะต่างชนชั้น โอ้โนโนต่างสีผิวเหรอ ต่างชนชาติสัญชาติ เออ ชาตินี้ไม่ใช่ชาติหน้า แตกต่างผิวพรรณอะผิวขาวกับผิวคล้ำ ผิวฮันนี่กับผิวโอโม เออ แล้วก็ยังไงอีกมีคนลัคนาราศีนะ อืม พฤษภกันมังกร วันศุกร์วันเสาร์เขารักคุณคุณรักเขาเหรอ แต่คุณเลือกที่จะบล็อกหรือเดินออกจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน คนนี้อาจจะมีความแตกต่าง หรือมีครอบครัว มีเมีย มีหลัว มีลูก อยู่ไกลกันนะ หรือเป็นเพื่อนสนิทที่ไม่ซื่อกัน มันได้หลายสถานะ เพราะฉันต้องอ่านกว้างๆเพราะมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะจ๊ะ อย่ามาด่านะ ถ้าใครจะด่าดูอารมณ์ด้วยจ้ะ ช่วงนี้แม่ก็จะกินตับทุกคนที่ด่า ไม่ได้อารมณ์ดีแต่ตอนยอนไม่ใช่หวานคนเดิมอีกต่อไปเออเยหวานหรอไม่จริงเถอะด่าไปแล้วรู้สึกผิดสำนึกผิด ด่าใครไปแล้วอุ้ยเขาจะโกรธปะวะอะไรคิดในใจ <laughs> เป็นห่วงเขา ถ้าเป็นห่วงจริงเธอไม่ต้องด่าปะเออ ฉันเป็นนักแสดงท่านหนึ่งไพ่ทำไมเป็นจะอี้ ไม่เข้าใจอ่ะ เหตุไฉนขอโทษนะคะ ต้องตัดไหม สลับ ฉันว่าเป็นที่เธอแต่เก็บผิดที่ตู ทุกสิ่งอย่าง โยนมาให้แต่ตู อ่าๆนั่นนั่นนั่นสักครู่ยายคนนั้นบอกสองไฟแดงแล้วยังไม่อ่านไพ่ก็เพราะเธอพูดอย่างนี้ ฉันถึงไม่อยากอ่าน <laughs> รอไปอีกสักโลกพระจันทร์หาลังเทียมึงกับมึนอีหลีหวาน อืม รู้ตัวไหม รู้ โอเค ได้เรื่องมา สิ่งที่ยังค้างคาอยู่ในใจเขาต่อคุณ วินาทีนี้คืออะไร สี่เหรียญเราจะเอาตรงนี้แค่ตรงนี้ เท่ากับเขาอยากออกตรงนี้ แต่ก็ไม่ได้เปิดทั้งหมดสับอีก สี่เหรียญคือพวกคุณความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ย มันนิ่งไปแล้วนะ นะคะ ในวันนี้อืม มันมีหลายสิ่งหลายอย่าง ให้คุณและเขาได้เรียนรู้เอามาดู สิ่งที่ยังค้างคาอยู่ในใจของเขาวันนี้ วินาทีนี้ เขาคนนี้ของคุณนะ ลักษณะเขาเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยน เป็นคนไกลมีความแตกต่างจากคุณ แล้วถ้าถามว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขายังส่องคุณ ยังคิดถึงคุณ ยังอยากกลับมาหาคุณ ไพ่แปดไม้ Judgment เด็กถือถ้วย อันนี้เด็กถือถ้วยเหรอ ครับ ใช่ ถ้วยครับ ครับแปลว่าถ้วยนะ เด็กถือถ้วย แปลว่าความอบอุ่น ความรู้สึกดี และเมียดละไมอบอุ่นแล้ว น้องกระต่าย เขาเอาด้ายแดงมาผูกที่ขา อาจจะมีด้ายแดงผูกให้เขาไป ไปต่อไม่ได้ เขายังตามส่องคุณดึกดึกอย่างนี้ Hermit แล้วก็เก้าดาบค่ะ เขาอาจจะไปทำงานนะคะแต่ <coughs> ขอโทษขออภัย ติดอะไรวะ ติดกล่องนี่นะ โอเค คนคนนี้ตัวเขาเองอาจจะไปทำงานเดินทางหรือโบยบินไปแล้ว ห่างกันไปแล้วจากกับคุณอะนะคะแต่ว่าตัวเขาเองยังยังยังส่องเพราะอะไร เขายังรักคุณอยู่ เขาเคยบอกไหม สิ่งที่ยังค้างคาอยู่ในใจ ขามันก้าวไปต่อไม่ได้ มันคิดถึงคุณ Hermit ยังส่องคุณยังอยากรู้เรื่องของคุณอยากเผือกอยากรู้เก้าดาบแต่เขาไม่มีสิทธิ์ คุณอาจจะบล็อกกัน คุณเดินออกไปแล้ว คุณบล็อกเขาเขาบล็อกคุณความสัมพันธ์ของพวกคุณนิ่งอ่ะมาดูเขาอยากบอกอะไรอีก คิงดาบ หนึ่งดาบ คิง คิงไม้ สิบเหรียญสองดาบ ตรงนี้มี The Fool และ Hangman ตั้งแต่วันที่คุณบล็อกหรือจากไปเขาไม่ได้มีความสุขคุณบล็อกเขาหรือเขาบล็อกคุณหรือไม่ได้พูดคุยกันอ่ะ มันมีความสุขไหมมี ใช่เขามีครอบครัวอยู่กับลูกอยู่กับครอบครัวเขาอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือสามีภรรยาเขานะฉันพูดตรงๆเธออย่าโกรธนะ แต่ความสุขที่ถ่องแท้ลงไปอ่ะมันสุขไม่จริงมันยิ้มเฝื่อนๆมัน เหมือนมีความสุขแต่สิ่งที่ยังซ่อนอยู่ในใจดูสิคนมันห้อยหัว ท่านี้มันจะมีความสุขได้จริงไหมเลือดก็ไม่ลงลดเลือดลงหัวโอเคอยู่แป๊บหนึ่งดีคนนี้เป็นมนุษย์ต่างดาวเขามีรหัสมอสสามเหลี่ยมพีระมิดหรืออะไรสักอย่างส่งถึงคุณเขายังคิดถึงคุณเขายังมีกระแสจิตที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับคุณ The Fool เขาอยากกลับมาค่ะ อ่ะแล้วเขาจะทำอะไรไหม ความรู้สึกค้างคาในใจเขาคืออะไรอีกคะ เกี่ยวกับคุณ High Priestess สองเหรียญเจ็ด เจ็ดไม้เขายังคิดถึงคุณ หกถ้วยเขาอยากกลับมาเขายังรักคุณอยู่ แต่เขาจะไม่มีทางบอกมัน reverse อ่ะอืม เขารักคุณเขารักคุณและหลงรักคุณเขาตกหลุมรักคุณเขาไม่รู้ตัว เขาส่องคุณคุณคือผู้หญิงผู้ชายคนเดียวที่ได้หัวใจเขาคุณมันมีมิติซับซ้อนมันบอกไม่ถูกเลยเขาพยายามแล้วที่จะไปคุณกับเขาอาจจะ on on off off รักรักเลิกเลิกมาแล้วหลายครา ค่ะ เอามาดู แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา พวกคุณทะเลาะกัน แต่รักกัน โกรธกัน คิดถึงกัน แต่ไม่ไม่ไม่ยังไม่ได้กลับมาเจอกันนะ เพราะต่างคนต่างมีชีวิตต่างคนต่างมีครอบครัวต่างคนต่างมีอนาคตแต่ยังเป็นคนที่อยู่ในใจของกันและกันอ่ะ มันทะเลาะกันก็จริงแต่มันมีความผูกพันอยู่ในนั้นเศร้าใจเสียใจแล้วก็อิกนอ แต่ไม่มีใครงอใครอะเธอ วันนี้ คือมันถึงจุดอิ่มตัวนะความสัมพันธ์อะ บางทีรักกันแต่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ มันอิ่มตัวมันพออะพอก่อนพอเถอะ มันไปต่อไม่ได้ไงมันติดอะ เอามาดูไพ่จะบอกอะไร ท้าวมหาพรหม ไปไหว้พระพรหมนะจ๊ะ เออวันที่เก้าหมาวันไม่อยู่นะ เขาเป็นพระพรหมเอราวัณอะ ท้าวมหาพรหมกัมมะ เท สาตรีอายุ และฉัตรทองเขาบอกว่าอะไรให้ไหว้พระพรหมนะจะสมหวัง พระพรหมมีสีหน้าก็จะสมหวังเรื่องอะไรงานเงินสุขภาพความรักนะได้หมด การงานกำลังจะดี การเจรจาค้าขายประสบความสำเร็จ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรง และได้รับเกียรติยศชื่อเสียง อืม แต่ไพ่ไม่เด่นเรื่องความรักนะจ๊ะ อาจจะยังนะ ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขรักมั่นคงขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ เด็กที่สองนะคะกับคอนเทนต์สิ่งที่ยังค้างคาอยู่ในใจเขา ที่มีต่อคุณคืออะไร เป็นการสุ่มเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงอาจจะตรงบ้างอาจสลับกันได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่ไปตัดสินใดๆในความสัมพันธ์ รับเอาแต่พลังงานดีๆส่วนไหนไม่ดีวางไว้เจตนาของผู้อ่านคือส่งความสุขค่ะ สิ่งที่ยังค้างคาอยู่ในใจเขาที่มีต่อคุณเขาคนนั้นต้องมีตัวตน ต้องเป็นแฟนเป็นคนรักเป็นคนคุยเป็นคนพิเศษเป็นคนรู้ใจ เป็นคนที่คุณรู้จักนะคะไม่ใช่มโนขึ้นมาดาราไม่รู้จักนะ <laughs> มันจะมาค้างคาได้ไงในเมื่อมันไม่รู้จักกันนะไม่ใช่คนแอบรักแอบชอบ เป็นคนที่เคยคบ อ่าไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นอะไร แต่ณวันนี้อาจจะหายอาจจะบล็อกอาจจะเลิกอาจจะไม่ได้คุยหรืออาจจะอยู่ในชีวิตนี่แหละแต่ว่า ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปนะคะอ่ามีผู้ที่เกิดวันพุธปีเถาะวันเสาร์ปีฉลูวันจันทร์ปีขาลและมะแม่ค่ะไพ่สำหรับนี้เด็กที่สองนะคะ ขอดู energy ของคุณค่ะ ขอให้ไพ่นี้บอกคุณ เกี่ยวกับตัวคุณเอง ช่วงนี้มีอะไรบ้าง <coughs> เจ็ดดาบ The Fool เก้าดาบ สิบดาบ แปดถ้วย ห้าไม้ อาการแบบน่าเป็นห่วง คุณเป็นโรคซึมเศร้า คุณป่วย คุณไม่สบาย หรือคุณ tox แบบไม่ใช่คุณ toxic คุณเจอความรักที่ไม่ดี คุณอยู่ในชีวิตที่สังคมหรือตัวคุณเองอะช่วงนี้เหนื่อย ใช่ไหม ถ้าใช่ก็ไปต่อ ถ้าไม่ใช่ลองออกไปนะ คุณอาจจะเป็นคนคิดมากกังวลคิดเยอะคิดแทนคนอื่นช่วยเหลือเขาไปหมด จนตัวเองเรื่องของตัวเองไม่มีใครช่วยได้ ทุกปัญหารุมเร้าเข้ามาในวันนี้เอ่ออาจจะป่วยเป็นไบโพล่าเป็นซึมเศร้า หรือไม่มีเงิน ถ้ามีเงินเข้ามา โตจบ ทุกอย่างหายไปจ้ะคุณอาจจะเป็นคนคิดมาก คิดเยอะซับซ้อนเอาใจเขามาใส่ใจเราเกินไปหรือคิดแทนคนอื่นเนี่ย นักษัตรอะไรที่ เข้าใจยากที่สุดหรือ แบบชอบน้อยใจมากที่สุดมะแม่ ค่ะ อันนี้คอหาสตอนะจากตำราด้วยผู้หญิงมะแม่เป็นคนที่ จะ เยอะที่สุด <laughs> อ่ะผู้ชายด้วยเนี่ยเป็นปีที่จะมโนเยอะที่สุดคิดว่าตัวเองโดนกระทำนู่นนี่นั่นน่ะแต่จริงๆแล้วไม่นะเออเขาค่อนข้างโชคดีกว่าคนอื่นด้วยซ้ำจ้ะ แต่เขาจะคิดว่าตัวเขาเองถูกกระทำตลอด คิดเยอะนะตัวคุณก็เช่นกันจริงๆน่าจะไม่มีอะไรเจ็ดดาบเป็นเพราะคิดไปเองมโนไปเองเดอะฟู เก้าดาบป่วยไม่สบายนั่นแหละสิบดาบคุณต้องเอาปัญหาทั้งหมดออกไปเนี่ยปัญหามันอยู่ที่ข้างหลังคุณ น่าจะเป็นเรื่องความรัก <coughs> ทุกอย่างจบ หรือเรื่องงาน มาดูอีกขอขยายสิ อะไรนักหนากับคุณอะแต่ละมือแต่ละดูไพ่อยากบอกอะไรอีกมีอะไรต้องแก้ถ้าเกิดเจอปัญหาอย่างเช่นเครียดแก้ไม่ออก มีทางออกสองทางจะเลือกทางไหนดีหรือป่วยหรือต้องเดินทางไปในที่ที่ไม่อยากไปหรือโกหกอะไรใครไว้ ไพ่อยากบอกอะไรอีกคะมันปัญหาอะไรรุมเร้านักหนา เกี่ยวกับคุณ ออกมาพอแล้วนะ ขยายให้คุณก่อนใบนี้มาจริงๆคุณเครียดน่าจะมีปัญหาเรื่องงานทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานคนในที่ทำงานเจ้านายเพ่งเล็ง อ่าถูกเพ่งเล็งจากผู้หญิง ซอคนหนึ่งเจ๊คนหนึ่ง จากเพื่อนด้วย จากเด็กด้วยอ๋อมีประเด็นกับคนในที่ทำงานจาก งานเป็นหลักรักเป็นรองอ่ะมาดูคนที่เป็นรักบ้าง <coughs> แล้วแก้ยังไงปล่อยวางค่ะทำใจให้สบายๆลองคิดว่าตัวเองเป็นแสงเหนือกาลเวลาเหนือแมทริก เหนือทุกอย่าง แล้วคุณจะหลุดหลุดทุกปัญหา ไม่สนใจค่ะช่างแม่งเนี่ยก็คือหลุดแล้วเธอ ส่วนเขา The Star Star เขาเป็นคนดัง มีชื่อเสียงลัคนาราศีกุม Chariot สองเหรียญและสามดาบ สามเหรียญเขาเป็นคนรักที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนค่อนข้างอธิบายยาก มีลัคนาราศีคุมกุมนะคะคุม กุมกรกฎมีน วันจันทร์วันอังคารโนโนวันพุธกลางคืน และวันพฤหัส สองเหรียญสามดาบและสามเหรียญอยู่ในสังคมอยู่ในวังวนรักซ้อนอ่ะอ๋อที่คุณเครียดนี่ คุณอาจจะเป็นคนในความลับรักสามเศร้าเราสองสามคน ทีนี้น้องคนนี้กับเจ๊คนนี้ในที่ทำงานรู้เขาเอาเรื่องคุณไปพูดก็ได้ คุณกลัวความลับรั่วไหล สิ่งที่คุณและเขาคนนี้ซ่อนไว้ อาจจะเป็นการรักซ้อนรักในที่ทำงานเอ่อหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอ่ะ อืม มันมีคนที่สนิทกับคุณรู้แล้ว วันนี้คุณอาจจะมีประเด็นทะเลาะกันแล้ว คุณกลัวเขาจะเอาไปพูดให้คุณเสียหาย ให้คนนี้เสียหายเพราะคนคนนี้เป็นคนเด่นดังมีชื่อเสียง คุณรักเขาแหละ คุณไม่อยากทำร้ายเขาเอามาดูฝั่งเขาบ้าง เขาเป็นคนยังไง น่ารักสดใสมีเสน่ห์มี energy ของความสุขละลา แต่มีเจ้าของ ไม่ดี เจ้าของเน่าๆพังๆก็ปล่อยไป อะไรก็เน่าๆพังๆจ้ะอ่ะทีนี้มาดู คนมีเจ้าของมีปลอกคอ เออ ก็อย่ามายุ่งกับคนอื่นใส่ มาดูค่ะ สิ่งที่ยังค้างคาอยู่ในใจเขา เขารักคุณ The Lover หกเหรียญเขาอยากกลับมาหาคุณเด็กถือดาบ ราชินีชูกานะราชินีและราชาถือ ราชินีถือไม้ราชาถือถ้วย สิ่งที่ยังค้างคาอยู่ในใจเขา The Magician อ่ะ เขาก็ยังคิดถึงคุณ เขารักคุณ เขาอยากกลับมา เขาจะ action ถ้าเขาอายุน้อยกว่า เขาส่องคุณเขารักคุณเขาคิดถึงคุณแล้วเขารู้ว่าคุณก็รักเขาทำแบบนี้ทำไมอ่ะเขาบอกบล็อกทำไมเออ ถ้ารักเขาแล้วบล็อกทำไม เขาถามเธอ เป็นอะไร อ่ะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ วันนี้เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาก่อน ถามว่าความรู้สึกสิ่งที่ยังค้างคายังอยู่ในใจเขา คุณบล็อกทำไม คุณหายทำไม เขายังรักคุณอยู่ เขารักคุณ ไม่ว่าเขาจะเคยพูดหรือไม่ มาดูว่าเขาคิดว่าคุณคิดกับเขายังไง ในวันนี้ สี่ไม้สิบไม้เก้าถ้วยหนึ่งเหรียญสองไม้และหกไม้เอาคุณรักเขา คุณมีความผูกพันกับเขา คุณเหนื่อยและหนักใจ คุณทำงานหนัก แล้วคุณก็เครียด คุณเศร้าใจเสียใจ คุณมโน แต่จริงๆแล้วใดๆคือคุณยังรอเขาให้เขามาง้อแหละ อืม ดูไพ่สี่ไม้กับหกไม้ มันเป็นไพ่มีความรักผูกพันความอยากเอาชนะหรือมีด้ายแดง มีการรอคอยให้เขากลับมา เขาว่านะ เขาจะทำยังไงกับคุณคะหลังจากนี้ถ้าอย่างนั้นนะสิ่งที่เขาจะทำถ้าเขารู้ ถ้าเขายังรักคุณและเขารู้ว่าคุณยังรอเขา สิ่งที่เขาจะทำ หกดาบเขาจะกลับมา Emperor เขาคิดถึงคุณเขาคิดดูก่อนแปดไม้เด็กถือถ้วย สี่ถ้วยแต่มันยังนิ่งอยู่ตรงนี้มีอะไรห้าเหรียญในความนิ่งเงียบและอึดอัดเขาส่องคุณเขาจะทำยังไง เขายังไม่ทำอะไรอ่ะ เขาหนักพุงน่าจะอ้วนอิ่มหมีพีมันอ้วนช่วงเนี้ยเออยังไม่ทำอะไรจ้า ทำอะไรไม่ได้หรอก หกดาบใช่ใจมันคิดถึงคุณอยากมาแต่ว่าเอาเข้าจริงมาไม่ได้นะ อ่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ละระหว่างคุณและเขา ดูอนอัวความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไง หรือ ไปไปดูคำพูดก่อนเขาอยากบอกอะไรคุณไหมถ้าบอกได้วันนี้ดูเขาเศร้าเนาะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณถ้าเกิดเขาอยากบอก The Death เด็กถือไม้ ราชินีถ้วย The Sun กลับมาอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาอะเขาเห็นแก่ตัวเธอ กลับมา เขารู้ว่าคุณรักเขาเขารักคุณแต่มาอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นแบบเนี้ย ปัญญาอ่อนหรือเปล่า กลับไปไม่มีสถานะใครจะกลับไปจ๊ะ กลับไปเป็นเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อใครจะไปจ๊ะเนี่ย เออ คุณดีกว่ามาเราจะถามให้คุณคุณควรทำยังไงกับเขาหลังจากนี้กับผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ ชัมพรันรอจ้ะดูต่อไปว่าเขาจะเล่นละครอะไร มาเกมนี้ เขาจะทำยังไง คุณควรเนี่ยเธอธันวานี้เขาจะติดต่อกลับมาแต่ไพ่บอกว่าเธอรักเขาเธอรอเขาแต่ไพ่บอกถ้าหนีได้หนี ถ้าไปได้ไปเนี่ยเห็นไหม เอาหัวเอาตัวไปก่อนเลยจ้ะ อย่าอยู่ในสังคมในชีวิตในความสัมพันธ์ที่มัน ไม่เลิศอะไม่โอเคคุณย่อมรู้ไพ่ก็ไม่รู้หรอกไพ่อาจจะรู้แต่เมื่อวาน ก็เป็นผู้สื่อสารตัวคุณเองจะรู้ดีที่สุดนะจ๊ะอย่าให้ใครเอาเปรียบคุณสิคุณ ถ้าคุณรักตัวเองพอ อ่ะไพ่สรุปแนวโน้มความสัมพันธ์ ส่องกันไปแล้วก็ส่องกันมา เออไอเดียคนมันคิดถึงกันอะเนาะคนมันเป็นคู่อะเนาะแต่เป็นคู่ที่ไม่ค่อยลงตัวเป็นคู่ที่ เอาตรงๆคุณกับเขายังเลิกกันไม่ได้หรอกมันยังคิดถึงยังส่องยัง ยังโหยหายังเสพติดมันยังค้างคาแต่ถ้าจะกลับมาก็ยังกลับมาไม่สุดโจรห้าร้อยจะเอาทำไม ไม่ดี มีใหม่ไหม มีคนอื่นไหมฉันจะถามให้เธอ ยังไม่จบไพ่ยังไม่หมด สำรับยังไม่พอ บางคนก็บอกบางคนเข้ามาด่าพูดเยอะสองไฟแดงยังไม่อ่านไพ่บางคนบอกพูดเลยแม่ชอบพี่หวานชอบหมอหวานพูดบางคนมาในไลฟ์ไม่ดูดวงอ่ะ มาชมการแสดงหวานหวานการละครนะจ๊ะ มีคนใหม่ไหม ไม่เห็นนะ No way มีคนใหม่ช่วงนี้ก็ดึงดูดแต่คนมีคู่คนที่ความสัมพันธ์ไม่ดีอ่ะห้าถ้วยเขาบอกรักตัวเองไปก่อนจ้ะไปทำอะไรให้ตัวเองเติบโตก่อนดูวัวเดินทางท่องเที่ยวหรือไปตามหาความฝันตามหาแสงเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณอะไรไป ปฏิบัติธรรมเออยิงนกตกปลาอะไรก็ว่าไปไม่เอาไม่ทำบาปบอกให้ไปปฏิบัติธรรมจ้ะให้รักตัวเองเออ พอแล้วพอยัง เออมันจบแล้วไม่ใช่เหรอตะกี้ มาแล้วโรคอาการซึมเศร้าของคุณที่คุณป่วยอยู่ ที่คุณเป็นอยู่คุณเป็นอะไรกันแน่ กลับมาที่ตัวคุณนะเพราะเขาสรุปไปละ อืม งานคุณน่าจะมีปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินจ้าเออ เป็นไบโพล่าเป็นซึมเศร้าเป็นใดๆคือขาดมันนี่มากกว่าขาดวิตามินเอ็ม ถ้ามีมันนี่นะหาย เออขาดเงินจ้าเหลืออีกสองเดือนสิ้นปีรวยความรักก็จะปังสิบเหรียญและสิบถ้วย สิ้นปีนะจ๊ะตอนนี้อึดอัดไปก่อนรอไปก่อน ร้องขอบางทีคุณต้องทำอ่ะอาจจะขอมากไปเดทหน้าที่การงานกำลังจะเป็นเดทเป็นสี มาตาอย่าลืมดูแลสุขภาพบิดามารดาคุณจะได้ลาภจากคนรักนะจะมีชื่อเสียงผู้ใหญ่สนับสนุนที่สำคัญอย่าลืมนั่งสมาธิหรือไหว้ พระราหูค่ะขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขรักมั่นคงขอบคุณและสวัสดีค่ะ